สวัสดีค่ะเด็กๆวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะคุณครูจะมาทบทวนส่วนประกอบที่สำคัญของพืชนะคะ พืชแต่ละชนิดนะคะมีลักษณะที่แตกต่างกัน แต่พืชเกือบทุกชนิดนะคะจะมีส่วนประกอบที่สำคัญก็คือ รากลำต้นใบ ดอกและผลนะคะ เมื่อเราสังเกตนะคะบริเวณต่างๆนะคะรอบตัวเรานะคะ นักเรียนลองสังเกตรอบบ้านนักเรียนนะคะนักเรียนก็จะพบพืชมากมายหลายชนิดนะคะ ที่จะเกิดขึ้นทั้งบนบกและในน้ำนะคะพืชแต่ละชนิดมีลักษณะภายนอกที่แตกต่างกันนะคะทั้งรูปร่าง ลักษณะและสีนะคะดูตัวอย่างภาพนะคะด้านล่างนะคะ ภาพซ้ายมือจะเป็นสวนสาธารณะนะคะก็จะมีลักษณะ ชนิดของพืชนะคะที่เขาปลูกไว้นะคะเห็นไหมคะแตกต่างกัน หลายชนิดมีหลายชนิดเลย ฝั่งซ้ายมือจะเป็นพืชที่เกิดขึ้นอยู่บนบกส่วนซ้ายมือจะเป็นพืชที่เกิดขึ้นอยู่ในน้ำนะคะ ภาพขวามือก็จะเป็นดอกบัวนะคะ วันนี้คุณครูมีต้นมะม่วงมาฝากให้เด็กๆดูนะคะ เรามาดูกันว่าส่วนประกอบของต้นมะม่วงนะคะจะมีอะไรบ้างเริ่มที่สีฟ้านะคะผลนะคะ ผลก็จะมีเปลือกมีเนื้องูห่อหุ้มเมล็ดนะคะ ผลนะคะก็จะมีลักษณะเมล็ดเดี่ยวหรือมีหลายเมล็ดนะคะก็คุณครูให้นักเรียนดูไปแล้วนะคะเช่นมะเขือนะคะมีหลายเมล็ดนะคะส่วนเมล็ดเดี่ยวนะก็ก็ตัวอย่างก็ดูแล้วนะคะก็จะเป็น มะม่วง เงาะนะคะ ผลไม้ลำไยนะคะที่เป็นเมล็ดเดี่ยวนะคะ ส่วนมาสีเขียวนะคะดูที่สีเขียวจะเป็นใบนะคะใบมีลักษณะเป็นแผ่นแบนนะคะ ส่วนใหญ่จะมีสีเขียวนะคะ ต่อมาที่สีส้มนะคะก็จะเป็นดอกนะคะดอกจะมีลักษณะมีสีและรูปร่าง ต่างๆกันนะคะเห็นไหมคะดอกไม้มีหลายสีหลายชนิดมากนะคะต่อมาที่สีชมพูนะคะส่วนประกอบสีชมพูก็จะเป็นรากนะคะ รากจะมีลักษณะเรียวยาวและแตกแขนงเป็นรากเล็กๆนะคะเขาเรียกว่ารากฝอยนะคะ ต่อมาที่สีม่วงนะคะที่จุดสีม่วงก็จะเป็นลำต้นนะคะลำต้นจะเป็นลักษณะเป็นทรงกระบอกตั้งตรงนะคะแล้วก็มีกิ่ง ก้านนะคะ อ่าต่อมาเป็นตัวอย่างของต้นมะเขือเทศนะคะอ่าส่วนประกอบของต้นมะเขือเทศก็เหมือนกันเลยค่ะ ก็จะมีราก รากก็จะอยู่ใต้ดินนะคะ จะมีลำต้นนะคะอ่าส่วนที่อยู่บนดินก็จะเป็นลำต้นอ่าดอก ใบ และผลนะคะ มะเขือเทศนะคะจะเป็นเมล็ด ที่มีหลายเมล็ดนะคะ อ่าคุณครูมีคำถามท้ายบทมาฝากนักเรียนนะคะ อ่าถามว่าต้นพืชหรือว่าพืชนะคะมีส่วนประกอบใดบ้างนะคะที่ สำคัญนะคะ อ่าให้นักเรียนตอบนะคะ อ่าจะมีรากลำต้นใบดอกและผลนะคะเป็นส่วนประกอบสำคัญนะคะ อ่ามาคำถามที่สองพืชแต่ละชนิดมีส่วนประกอบต่างต่างเหมือนกันหรือไม่อย่างไรนะคะ อ่ามันมีพืชแต่ละชนิดมีส่วนประกอบ ต่างๆเหมือนกันหรือว่าอย่างไรนะคะ อ่าให้นักเรียนตอบนะคะ อ่าเรามาดูกันต่อกัน อ่าพืชทั่วไปจะมีส่วนประกอบสำคัญที่เหมือนกันนะคะ ก็คือรากลำต้น ใบ ดอก และผล นะคะ อ่าเมื่อนักเรียนฟังคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดนะคะ พร้อมกันนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์นะคะ หน้าที่ สามสิบหก นะคะ อ่า แบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบหก นะคะ อ่าข้อที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นระหว่างคำ กับภาพให้สัมพันธ์กันนะคะ อ่าข้อแรกนะคะ ราก รออากอราก อ่ารากให้นักเรียนจับคู่ภาพได้เลยนะคะ อ่าข้อที่สองลำต้น ลออำลำ ตออุนอตน ไม้โท ต้น อ่าส่วนไหนคือลำต้นนะคะให้นักเรียนจับคู่ได้เลยค่ะ ข้อที่สามใบ บอไอใบ อ่าส่วนประกอบ อ่าอันไหนที่เรียกว่าใบนะคะ ข้อสี่ดอกค่ะ ดออกอดอกอ่าภาพไหนที่เป็นดอกนะคะ ข้อสุดท้ายผอโอนอผลอ่าคำไหนคือผลนะคะ ให้นักเรียนจับคู่ได้เลยค่ะ ค่ะ อ่าเสร็จแล้วให้นักเรียนมาที่หน้า สามสิบเจ็ด นะคะ ให้นักเรียน อ่า ดูหมายเลขนะคะ อ่าหมายเลขหนึ่งให้นักเรียนเขียนส่วนประกอบลงไป นะคะ ข้อหนึ่งนะคะ ฟังคุณครูนะคะ อ่า รออากอราก รอ อากอ ราก อ่า ให้นักเรียนฟังคุณครูและก็เขียนตามนะคะ ข้อที่สองส่วนประกอบนี้ อ่าคืออะไร อ่าลำต้นอ่าลออำ ลำตออุนอต้นไม้โท ต้น ลำต้น ลออำ ลำ ตออุนอต้นไม้โท ต้น ลำต้น ไปที่ข้อสามค่ะ ลูกศรชี้ที่ ผล ผอโอ นอผล แต่เขียนจะเป็นตัวลอนะคะ เวลาอ่านจะเป็นตัว นอนะคะ ผอโอนอผล ไปข้อที่สี่นะคะ ลูกศรชี้หาคำว่า ชี้ที่ค่ะที่รูปใบนะคะบอไอใบ สระไอที่ใช้จะเป็นสระไอไม้ม้วนนะคะ บอไอใบ ข้อสุดท้ายนะคะ ลูกศรชี้ที่ ดอก เขียนได้ว่าดอ อกอดอก ดออกอดอก ถ้านักเรียนฟังคุณครูไม่ทันนะคะ ให้นักเรียนสต็อปหยุด เป็นช่วงๆนะคะ แล้วก็ ค่อยกดให้วิดีโอเล่นต่อนะคะ ถ้านักเรียน เขียนไม่ทันจริงๆ ให้นักเรียนสามารถดูคำนะคะ หน้าที่ สามสิบหก นะคะ แล้วก็มาเติมหน้าที่ สามสิบเจ็ด ได้นะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียน ทำยังไง ถ่ายรูปส่งไลน์ส่วนตัวคุณครูนะคะ สู้ๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ เด็กๆ